สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองก็รับหน้าที่ดำเนินรายการอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้เช่นเคยนะครับในช่วงแรกเนี่ยพาคุณผู้ฟังไปติดตามในเรื่องราวของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับที่หนุนในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมในการขับเคลื่อนงานศิลปะวัฒนธรรมและก็แนะในส่วนของการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนประชาชนเด็กและเยาวชนให้เข้มแข็งมากขึ้นโดยเฉพาะในระดับพื้นที่นะครับโดยทางด้านของนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็เปิดเผยว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยได้ร่วมกับนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะครับประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานการประชุมร่วมระหว่างผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงวัฒนธรรมกับคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรนะครับโดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้แจ้งต่อคณะกรรมาธิการนี้นะครับว่าได้รับทราบผลการดำเนินงานของกระทรวงวัฒนธรรมในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ได้ปรับบทบาทและวิสัยทัศน์ของกระทรวงจากกระทรวงสังคมไปสู่กระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจนะครับโดยขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจวัฒนธรรมสร้างรายได้เสริมคุณค่าพัฒนาสังคมเพื่อให้วัฒนธรรมทำดีทำงานทำเงินนะครับโดยมุ่งสืบสานรักษาและต่อยอดงานศิลปะวัฒนธรรมของชาติอย่างยั่งยืนและส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อสร้างงานสร้างรายได้สู่ชุมชนเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกอีกนะครับว่าขณะเดียวกันเนี่ยทางกระทรวงเองก็ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมขับเคลื่อนงานศิลปะวัฒนธรรมผ่านสภาวัฒนธรรมทุกระดับและเครือข่ายทางวัฒนธรรมที่ปัจจุบันเนี่ยมี สิบเอ็ด เครือข่าย ห้าหมื่นเก้าพันหก องค์กรแล้วก็บุคลากรกว่า หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คนรวมถึงดำเนินโครงการต่างๆอย่างเช่นชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรที่มีกว่า สองหมื่นห้าพัน ชุมชนทั่วประเทศนะครับการขับเคลื่อนงานเทศกาลและประเพณีท้องถิ่นสู่ระดับชาติและนานาชาติการแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติหรือว่า Thailand Biennale โคราชนะครับการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนหรือว่า Community Culture Product of Thailand สู่สากลโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีโครงการเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นในการดูแลรักษามรดกศิลปวัฒนธรรมเป็นต้นนะครับรวมถึงส่งเสริมการผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนอกจากนี้นะครับกระทรวงวัฒนธรรมก็มีช่องทางในส่วนของการสื่อสารและก็เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมรับฟังข้อเสนอแนะข้อร้องเรียนผ่านศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตสายด่วนวัฒนธรรม หน หนึ่งเจ็ดหกห้า แล้วก็เว็บไซต์ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมอีกด้วยนะครับซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังบอกต่อนะครับว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยนะครับได้มีข้อคิดเห็นพร้อมให้การสนับสนุนการขับเคลื่อนศิลปะวัฒนธรรมของกระทรวงอย่างเต็มที่แล้วก็มีข้อเสนอแนะต่อกระทรวงโดยขอให้ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนประชาชนเด็กและเยาวชนในการขับเคลื่อนงานและอนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะระดับพื้นที่ในจังหวัดต่างๆรวมถึงเปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยได้เรียนรู้ศิลปะร่วมสมัยและแสดงออกความคิดสร้างสรรค์ผ่านโครงการดีๆนะครับอย่างเช่นโครงการพัฒนานักออกแบบรุ่นใหม่โครงการการแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติหรือว่า Thailand Biennale เนี่ยนะครับรวมไปถึงโครงการเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นในการดูแลรักษามรดกศิลปวัฒนธรรมโครงการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์รวมทั้งสนับสนุนพิพิธภัณฑ์และศูนย์เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมภายในท้องถิ่นที่ดำเนินการโดยชุมชนและประชาชนให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมระดับท้องถิ่นเผยแพร่ความรู้และสร้างรายได้สู่ชุมชนและประชาชนอีกด้วยนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับในการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่เพื่อขจัดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนนะครับโดยทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษพอเพียงหรือ เอส อี ดี ซี เนี่ยนะครับซึ่งเป็นแนวทางที่ภาครัฐสนับสนุนการจ้างงานโครงสร้างพื้นฐานวัสดุอุปกรณ์พื้นฐานนะครับแล้วก็การอำนวยความสะดวกด้านต่างๆที่จำเป็นผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนและภาคส่วนต่างๆในพื้นที่ด้วยการดึงภาควิชาการเนี่ยมาร่วมพัฒนาและก็ยกระดับศักยภาพภาคเอกชนร่วมสนับสนุนวางแผนพัฒนาและก็ต่อยอดเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของการพัฒนาพื้นที่เกิดการกระจายความเจริญในสู่ภูมิภาคโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยพิบัติซ้ำซากใช้โอกาสจากภาคแรงงานที่มีทักษะและศักยภาพที่ประสบปัญหาว่างงานในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า และกลับไปยังบ้านเกิดมาร่วมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่เป้าหมายนะครับโดยทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่นะครับโดยปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับรวมไปถึงทางด้านของศาสตราจารย์ดรสุรินทร์คำฝอยรักษาการรองอธิการบดีฝ่ายแผนงานสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนายชยดิษฐ์ หุตานุวัฒน์นายกสมาคมสถาบันทิวานะครับโดยได้รับเมตตาจากพระปัญญาวชิระโมลีเจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรมที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทยร่วมเป็นเกียรติและก็แสดงสัมโมทนียกถานะครับโดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์รองหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับร่วมในพิธีนี้ด้วยซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่ากระทรวงเองเนี่ยนะครับก็ขอขอบคุณในส่วนของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในฐานะภาคีเครือข่ายวิชาการที่ได้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนขับเคลื่อนงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับที่อนุญาตให้ในส่วนของบุคลากรในสถาบันเองเนี่ยนะครับมาเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่และโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนั่นเองนะครับที่ถือว่าเป็นผลงานของบุคลากรของสถาบันที่เป็นผู้นำทางปัญญาและก็การปฏิบัตินะครับที่สามารถทำให้ขับเคลื่อนงานได้อย่างมีผลสัมฤทธิ์และก็ยังได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระปัญญาวชิระโมลีนะครับเป็นผู้นำในสังคมขับเคลื่อนชุมชนต้นแบบในการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นผู้นำในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนที่ใช้ชื่อว่าโคกอิโดยวัลเล่เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังที่ตำบลห้วยยางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้นแบบบริหารจัดการพลังงานหมุนเวียนเพื่อเกิดชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริงนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยยังบอกต่อนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระบรมราโชบายนะครับอยากเห็นสังคมของไทยเนี่ยเต็มไปด้วยผู้ที่มีจิตอาสาซึ่งในครั้งนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีผู้ที่มีจิตใจเสียสละและเป็นจิตอาสาภาควิชาการซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายที่สำคัญยิ่งเป็นผู้นำทางปัญญาที่เป็นต้นแบบในการลงไปสัมผัสลงไปช่วยเหลือคลุกคลีตีโมงกับพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ชุมชนเมืองทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยสามารถดูแลครอบครัวดูแลตนเองแล้วก็ดูแลสังคมเป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนนอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายที่สำคัญนะครับอย่างเช่นสถาบันที่วาเนี่ยในฐานะภาคประชาสังคมมาช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งนะครับนำเอาสิ่งที่เป็นปัญญาของสังคมที่ภาควิชาการและก็ภาคศาสนามาขับเคลื่อนสู่พี่น้องประชาชนเพื่อให้สังคมของพวกเราเนี่ยเป็นสังคมที่ผู้คนเนี่ยมีความสุขอย่างยั่งยืนนั่นเอง ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับก็คือผู้ที่ดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านทุกตำบลอำเภอจังหวัดและก็พร้อมที่จะร่วมมือกับทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังสมาคมสถาบันที่วารวมถึงท่านเจ้าคุณพระปัญญาวชิระโมลีและก็ภาคีเครือข่ายนำความปรารถนาดีในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่จะได้ร่วมกันสนองพระบรมราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ไปสู่พี่น้องประชาชนดังภาพวาดฝีพระหัตถ์โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังนะครับที่ได้พระราชทานให้กับทุกคนสอดคล้องกับวาระหนึ่งร้อยสามสิบปีของกระทรวงมหาดไทยในปีนี้ด้วยนะครับที่ในส่วนของบุคลากรเองนะครับเจ้าหน้าที่ข้าราชการของกระทรวงมหาดไทยทุกคนเนี่ยต่างมุ่งมั่นปรารถนาที่จะช่วยกันขับเคลื่อนการบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างเต็มกำลังความสามารถให้บังเกิดผลสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือพี่น้องประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับทางด้านของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรินทร์คำฝอยนะครับรักษาการรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็บอกว่าทางสถาบันเองก็มีความยินดีและก็เต็มใจอย่างยิ่งที่ได้ร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่นะครับซึ่งทางสถาบันเองก็มีวิสัยทัศน์เป็น Master of Innovation ที่สร้าง Impact ให้กับประเทศไทย ทั้งด้านการศึกษาการวิจัยการพัฒนาอุตสาหกรรมและที่สำคัญที่สุดก็คือภาคสังคมนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการประยุกต์ในส่วนของโมเดลต่างๆเนี่ยนะครับสี่ส่วนด้วยกันเนี่ยนะครับก็คือภาคราชการภาคเอกชนชุมชนท้องถิ่นแล้วก็วัดนะครับก็คือภาคศาสนานั่นเองนะครับที่เป็นศูนย์รวมของชุมชนเนี่ยนะครับเพื่อทำให้ในส่วนของแผนงานต่างๆเนี่ยนะครับดำเนินการไปได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็เต็มรูปแบบนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขกันบ้างนะครับโดยกรมควบคุมโรคทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่าในช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอากาศเย็นลงแล้วก็มีความชื้นเนื่องจากมีฝนตกมาในหลายพื้นที่นะครับซึ่งก็เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคมือเท้าปากนะครับประกอบกับสถานศึกษาเนี่ยเปิดเรียนตามปกติเด็กก็อาจจะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันรวมกลุ่มกันเนี่ยทำให้เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อของโรคนี้นะครับซึ่งโรคนี้ก็มีแนวโน้มพบอัตราผู้ป่วยมากที่สุดในกลุ่มเด็กเล็กและเด็กวัยเรียนนะครับดังนั้นเนี่ยสถาบันการศึกษาต่างๆสถานศึกษาต่างๆเนี่ยต้องมีมาตรการคัดกรองแล้วก็สังเกตอาการของเด็กก่อนเข้าเรียนทุกเช้าเพื่อเฝ้าระวังการป่วยด้วยโรคมือเท้าปากนะครับในส่วนของอาการโรคนี้เนี่ยนะครับก็จะเริ่มต้นด้วยมีไข้ต่ำๆอ่อนเพลียต่อมา หนึ่งถึงสอง วันจะมีอาการเจ็บปากร่วมกับมีตุ่มพองเล็กๆบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าตุ่มแผลในปากเพดานอ่อนนะครับกระพุ้งแก้ม ลิ้นแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะแตกออกเป็นแผลหลุมตื้นๆนะครับหากอาการไม่ดีขึ้นนะครับอย่างเช่นมีไข้สูงเดินเซซึมลงชักเกร็งหายใจเหนื่อยหอบอาเจียนมากเนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีเพราะว่าอาจจะติดเชื้อโรคมือเท้าปากชนิดรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยก็เน้นย้ำให้สถานศึกษาเนี่ยสังเกตอาการของเด็กอย่างใกล้ชิดอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับแล้วก็คัดกรองเด็กทุกครั้งนะครับก่อนที่จะเข้าเรียนเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นโรคนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ให้ระบาดในโรงเรียนด้วยนะครับไปติดตามกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขที่ห่วงใยผู้สูงอายุในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงสุดนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตพบว่าเกินครึ่งเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับโดยทางด้านของนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยพบในทุกวัยจำนวนมากที่สุดเนี่ยเป็นวัยทำงานนะครับไปสถานบันเทิงหรือว่าสถานที่เสี่ยงแล้วก็มาแพร่ต่อในชุมชนแล้วก็ครัวเรือนซึ่งการระบาดของโอมิครอนตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมต้นปีนะครับปีหกห้าเนี่ยกลุ่มที่ติดเชื้อสูงสุดก็คืออายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีขณะที่กลุ่มอายุน้อยกว่า สิบเก้า ปีลงมาเนี่ยมีแนวโน้มติดเชื้อที่สูงขึ้นส่วนผู้สูงอายุมีอัตราการติดเชื้อต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับกลุ่มอายุอื่นนะครับแต่มีอัตราการเสียชีวิตสูงสุดนะครับโดยกลุ่มอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปอัตราเสียชีวิต สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราเสียชีวิตจะลดลงตามช่วงอายุลงไปนะครับซึ่งข้อมูลของผู้เสียชีวิตอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจำนวน หกร้อยหกสิบหก รายเนี่ยพบว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนเกินครึ่งเลยทีเดียวคุณผู้ฟัง สาม ร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะครับหรือว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จึงจำเป็นต้องเร่งในส่วนการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนแล้วก็ผู้ที่ต้องให้วัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับสำหรับผู้ที่ฉีดครบสองเข็มมานานกว่า สามถึงหก เดือนแล้วจากข้อมูลในช่วงเดียวกันนะครับก็ยืนยันว่าการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับจะช่วยป้องกันและก็ลดความเสี่ยงอาการรุนแรงและก็เสียชีวิตได้ดีมากนะครับซึ่งในขณะนี้ตัวเลขของการฉีดวัคซีนของผู้สูงอายุเนี่ยก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับประมาณ แปดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าควรที่จะให้ได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับจึงต้องมีการเร่งรัดการดำเนินการค้นหาผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนให้ความรู้สร้างแรงจูงใจแล้วก็กระตุ้นให้ได้รับวัคซีนรวมถึงรณรงค์ฉีดเข็มกระตุ้นสำหรับผู้ที่ฉีดสองเข็มแล้วเนี่ยนานกว่า สามถึงหก เดือนหากทุกฝ่ายช่วยกันเต็มที่ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้จะทำให้ผู้สูงอายุรับวัคซีนในสัดส่วนที่สูงขึ้นยิ่งมากยิ่งดีเพราะว่าจะช่วยป้องกันความเสี่ยงในช่วงสงกรานต์ครับที่ลูกหลานเนี่ยจะกลับไปเยี่ยมเยียนได้ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดทำโครงการการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประจำทุกปี แบ่งการประกวดออกเป็น หก ประเภท ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยงานต้นแบบ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวข้าราชการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ และประชาชนทั่วไป รางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวดจำนวน หก ประเภท สูงสุด หนึ่งแสน บาท สามารถสอบถามข้อมูลการประกวดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง หรือเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง สอง